รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
คำเตือน ช่องเรื่องเล่ายุค2000 จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง หากทางช่องได้กล่าวหรือได้พูดกระทบกับทางโรงเรียนใด ทางช่องต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่ายุค 2000 นะครับสำหรับวันนี้เราพบกับแขกรับเชิญนะครับ ทางโรงเรียนเทคโนโลยีดุสิตนะครับ เดี๋ยวขอเชิญพบกับแขกรับเชิญนะครับ สวัสดีครับบังซุป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
ครับบังซุปผมอยากทราบเรื่องราวคร่าวๆของบังซุปอะครับ หมายถึงแบบ ว่าตอนบังซุปเรียนมต้นจบที่ไหนมาครับ
ก่อนอื่นเลยนะมต้นนะมต้นผมเป็นคนหนองจอก
ครับครับครับ
ผมก็เรียนมัธยมบ้านหนองจอกมา
ครับครับ
จบม .3 ผมก็
อืม
แบบ จะต่อมปลายสายสามัญผมไม่คิดจะเรียนช่างนะตอนนั้นไม่คิดเลยว่าจะเรียนช่าง
อืม แล้วตอนมต้นบังซุปนี่คือเรียนที่เดียวเลยปะครับหรือว่าย้ายโรงเรียนหลาย
ต้องย้ายมีย้ายเพราะว่าจบม.3
อ๋อมีย้ายครับ
ก็ตอนนั้นก็ เคยมีแฟนเรียนบางกะปินะ
ครับครับครับ
แฟน สอบติดบางกะปิแล้วเราก็
ครับ ครับ
เพื่ออยากจะไปในพร้อมๆกันนะ
หมายถึงว่าแฟนบังซุปเรียนที่โรงเรียนนจ
ไปสมัครเราจอแล้วไปสมัครบางกะปิเสร็จเพิ่ม
อ๋อ สมัครมปลาย
ม.ปลาย
อ๋อ
เราก็แบบอยากจะได้อยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้
ครับครับ
ก็เลย ตัดสินใจออกจากหนองจอก
ครับครับครับ
มัธยมหนองจอกมาสอบเสร็จรวมเพน
ครับ อ้าวทำไมบังไม่ไปสอบบางกะปิอะครับ
โอ้ยตอนนั้น
หมายถึงเพราะว่าเราอยากเรียนกับแฟนตอน
คือมันไกลนะแล้วบางกะปิแล้วถามหน่อยว่ามันสอบยากติดยากมากผมก็ลองเอาแค่เศรษฐบุรมเพนดู
อ๋อ อ่าอ๋อ อ๋อ
เพราะว่าโรงเรียนนี้มันถามว่ามีชื่อไหมมีนะ
ครับครับ
มีนะพอม.3เราเริ่มออกลายเริ่มเกเรแล้วเพราะว่าก็อยากได้โรงเรียนดังๆนะ
อ่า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  อืมอืมอืม
ก็เลยลองสอบสบดูเด็กนอกพื้นที่นะผมเด็กนอกพื้นที่นะ
อ่า เพราะว่าอยู่หนองจอก
ใช่แล้วทางเราเขาสมัครมาสอบมันเต็มเลยมาลองสมัครเต็มมา
อืม ครับครับ
ปึ๊บแล้วก็ลองสอบดูเฮ้ยติดดิ
อืม หมายถึงว่าติดมปลายของสบ
ติดม.ปลายสบเฉยก็เลยแบบได้เรียนสบมา
อ๋อ อืม
จุดสบมาก็เรียนสบ
ประมาณพศปีพศอะครับบัง
พศประมาณ อุ้ย
46
ประมาณนั้นนะ
46 46 47
ยุค 46 47 ประมาณนั้น
อืมตรงตรงกับรุ่นมปลายก็คือบางรุ่น91
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแล้วมันก็มีเพื่อนพวก91หมดเลย
ต้องอย่างนี้อ่า ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าพอมปลายเป็นพวก91หมดเลย
อ้าวแล้วตอนที่บางมาที่สบอ่ะเพราะว่าบางใส่ชุดนจใช่ไหมครับมาสมัครเอ้า
ใช่ใช่ชุดนจ
แล้วไม่โดนคอมเมนต์นะครับเพราะว่าสบกับนจก็ไม่ค่อยถูกกันด้วยนะ
กลัวนะ ใช่รู้อยู่ว่ากลัวกลัวนะว่าเฮียมเขาจะเล่นเราไหมอะประมาณเนี้ยคือ
อ่า อ่าครับ
กลัวแหละแต่
อ่า
ทำไงกูเป็นศิษย์สบแล้วอะสอบติดแล้วอะ
อ่าอ่าอ่า อืม
พอมาฟังผลว่าสอบติดไม่ติดแล้วก็คือว่าใส่ชุดสบมาเลยก็ไม่กล้าใส่ชุดนจมาละก็ใส่กางเกงสีดำใส่เสื้อสบมาของเพื่อนที่อยู่ในซอยเรียนจบไปแล้วอะ
อืม อ๋อหมายถึงว่าใส่ชุดของเพื่อนที่เขาเรียนสบมาเพื่อที่แบบว่าจะได้ไม่ต้องใส่ชุดนจมาที่สบไม่งั้น
ก็เลยขอมา ใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวโดนเช็คเดี๋ยวโดนเช็คอะ
เดี๋ยวคอมเมนต์นะ <laughs> ใช่
ไอ้มึงเรียนนจมึงมาได้ไงวะอะไรประมาณนี้
อ่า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 
เออโดนเช็คไงก็เลยหมกมา
แล้วจุดประสงค์ของบังคือออกจากนจเพื่อที่จะมาเรียนกับแฟนแฟนไปเรียนบางกะปิแล้วบังไม่อยากไม่ได้ไปบางกะปิบังมาสบใช่ไหมครับแล้วบังได้คบกันอยู่ไหมครับหลังจากนั้นตอนบังเรียนมปลายที่สบ
ก็ คบนะก็คบกันมาเรื่อยๆคบกันมาเรื่อยๆจน
อ๋อ
จุดหักเหก็มห้าเทอมสองอ่ะ
อ่าครับครับครับ
มห้าเทอมสองเราเริ่มแบบ สอบไม่ติดศูนย์
อืมอืม
ไม่แก้รอไม่แก้มสช่วงนั้นอ่ะแล้วเราต้องเรียนซ้ำชั้นถูกไหม
อ่าครับครับ ครับครับครับ
เรียนซ้ำชั้นเรียนซ้ำชั้นเนี่ยเราเรียนกับเด็กอ่ะเด็กรุ่นน้องนะ
อ่า
เราก็อายแล้วเพื่อนเรามหกแล้วอ่ะ
อ่า
ไอ้เหี้ยอายอ่ะเราอายอ่ะ
อ่า อืม
เราก็บอกเพื่อนไอ้ฟิน ไอ้ตา กูอายว่ะกูออกเลยว่ะ
ครับ อ่า
ออกไม่เรียนไหนอะกศนเนี่ย
อื
กศนได้ปะก็ลองไปกศนอีกทีหนึ่ง
ม
ไปสมัครแล้วกศนมันไม่สนุกอ่ะ
อืมอืม
มันไม่ได้ตีรันฟันแทงกับใครมันไม่สนุกอ่ะมัน
ครับครับ
ไม่ได้แบบยกพวกเหมือนเราเรียนสบนะ
อ่า
ยกพวกแบบไปตีกับพวกนมกพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
เออมันสนุกอยู่นั้นมันเรียนแล้วตีด้วยสนุก
อ่า
แต่พอเรียนกศนมันไม่สนุก
มันเหมือนแบบว่าเรียนแค่วันเดียวแล้วไอ้6 วันที่เหลือคือนอนอยู่บ้านเฉยๆอ๋อแต่บางคือเรียนกศนคือมปลายเนาะอืม
นอนอยู่บ้านใช่ไอ้ห่ามันเบื่อ ใช่ใช่ใช่ ผมก็เลย แบบออกจากกศนอีกนะ
อ่า
ออกกศนปึ้ม
เรียนได้นานไหมครับกศน ประมาณ
แป๊บเดียวเองเลยประมาณ 2-3อาทิตย์เออไม่ถึงเดือนเลยคือมันเบื่อจริงนะลองใครไปเรียนแล้วจะรู้ว่าเบื่อแต่เราไม่มีงานการทำอะช่วงนั้นเราก็เบื่อวันจันทร์วันธรรมดาเราอยู่แต่บ้าน
ไม่ถึงเทอม อ๋อ อืมอืมอืม ครับครับ อืม อืม
วันอาทิตย์ไปเรียนวันเดียว
อืมอืม
ไอ้ยังไม่เจอหน้าใครเลยไม่เจอหน้าเรียนอื่นเลย
อืม อืมอืม
ไม่ได้ฉะไม่อะไรกับเขาเลยใช่ป่ะ
นี่ <laughs> แล้วบางตอนไหนไหนบางก็พูดถึงเรื่องการฉาละตอนมปลายบางมีไหมมีแบบไป
โอ้ยเรียนสบรู้อยู่นะ
ฉากอะ อืมอืมอืม
ใครเรียนสบมาต้องรู้อยู่บอกตรงในสบนี่คือเป็นโรงเรียนที่เต็งจ๋าในย่านบุรีนะ
อืมอืมอืมก็คือชื่อเต็มของเขาก็คือเศรษฐบุตรบำเพ็ญ
เศรษฐบุตรบำเพ็ญนะคือว่าชื่อนี้ใครๆก็รู้จัก
ครับครับ
ย่านนั้นโรงเรียนเนี่ยบางชันนวกสตรีวิทย์สวเนี่ยคือ
ครับครับครับ
ต้องรู้จักกันหมด
อืมอืมอืม
รู้จักโรงเรียนนี้หมดเพราะว่าใครมาบินต้องเจอโรงเรียนนี้เช็คหมด
อืมอืม
จริงป่ะลองไปถามดูลองยุคนั้นเราถามดูได้ปีก็ปลายปี
<laughs> นะปี 45 46 47 18 นะบางนะ
ใช่ลองถามดูได้ใครมาตลาดมีโดนสบเช็คหมด
อืมอืม
ไม่เช็คก็ถ่ายตังค์
อ่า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 
จริงป่ะ ผมถามหน่อยว่ายุคนั้นเป็นอย่างนี้หมด สนุกยุคนั้นสนุก
ใช่ใช่ใช่ ต้องบอกนะครับว่าผมเรียนสบ93ผมก็ทันบังซุปนะครับหมายถึงว่าแบบว่าเราก็เคยเจอหน้ากันอยู่
อ๋อ แต่มันนานมาก
แต่มันนานคือบางซุปมันนานอะนะระยะเวลา
ใช่ใช่คนเรามัน
โอ้ยมันเกือบ
นาน
20 ปีครับเกือบ 20 ปี
ใช่ใช่แล้ว โหโตหมดแล้วจำหน้าโอ้ได้เด็ก
จำคงหน้าเปลี่ยนกันหมด
ใช่ส่งหน้าเด็กมาเงี้ยเฮ้ยบางจำผมได้ไหมเนี่ยผมจำไม่ได้หรอกคือว่าต้องไล่กันยาวนะประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ แล้วมีเหตุการณ์ที่แบบบางจำได้อะตอนเรียนมปลายที่แบบมีเรื่องทะเลาะวิวาทอะไรอย่างเงี้ยแบบยกตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับพอ
ตอนนี้โอ้โหสบนะสบก็ ในตลาดบินมันของเราอยู่แล้วแหละ
ครับครับ
คือว่าเราไม่ชอบโรงเรียนนี้เราก็ฉากกันโรงเรียนนี้ไปเลยนะ
อ่าอ่า
แล้วก็มีที่เรายกพวกไปแถวบางกะปินะ
ครับครับ
ใช่ไหม
อ่า
ยกพวกบางกะปิน่าจะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแหละใช่ป่ะ
อ่าอ่าครับครับ
เหตุการณ์ในยุคนั้นก็ไปรับเพื่อนนะเพื่อนเราโดนปิด
อ่าใช่ใช่ใช่
ลงเดอะมอลล์ไม่ได้ประมาณนั้น
ใช่
โทรมาให้เราไปรับ
ใช่ใช่เหมาสองแถว
แล้วก็นั่งรถไปรับกันเหมารถไปรับกัน
อืม
เพื่อรับเพื่อเรากลับวันนั้นเป็นวันสถาปนาของน่าจะเป็นโรงเรียนเขาด้วยมึงแล้ว
อืม ไม่อันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าแต่ผมก็อยู่ในเหตุการณ์นะก็คือเหมือนเราเดินในตลาดเล่นกันตลาดมินเล่นกัน
ใช่ใช่ใช่วันนั้นอ่ะ
แล้วมันก็จะมีเพื่อนเราอ่ะเหมือนไปที่เดอะมอลล์บางกะปิประมาณ3-4 คนมั้งแล้วเหมือนโดนโรงเรียนบปดัก
ใช่ใช่ดัก
แล้วเพื่อนก็เหมือนโทรมาทางเพื่อนที่เดินตลาดมินอ่ะใช่
โทรมาให้มารับ หน่อยเพราะกูกลับบ้านไม่ได้ประมาณนั้นเราก็ไป
ใช่กลับบ้านไม่ได้ใช่ใช่
พวกเราก็ไปกันนะจำได้ไหม
จำได้ครับจำได้
เราไปกันแต่วันนั้นบางก็จะไม่รู้ว่ามันเยอะอะเด็กรุ่นน้องน้องก็มาเด็กไปหมดปิดป้าสดปิดป้าหมดเด็กรุ่นน้องสมัยนั้นนะ
อืม ใช่ อืม
มันก็เอาไปดิฟุตเหล็กไม่มีอะไรไม่มีใครหรอกฟุตเหล็กฟุตเหล็กจริงๆยุคนั้นอะฟุตเหล็กจริง
อืม จริงจริงครับ เต็มที่คัตเตอร์
คัตเตอร์ฟุตเหล็กเนี่ย
คัตเตอร์
คือฟุตเหล็กมารับเป็นมีดเป็นอะไรกันอะยุคนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
คือว่าเด็กใหม่ๆต้องไม่ทันแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นมีดพร้าหมดแล้วใช่ไหมเมื่อก่อนฟุตเหล็ก
อืม ใช่ อืม
ไม่มีหรอกมามีดพกไปโรงเรียนกันนะ
ใช่ใช่ฟุตเหล็กนี่คือ มันต้องพกอยู่แล้วมันเรียนมัธยมอ่ะมันต้องมีอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ฟุตเหล็กพกฟุตเหล็กกันไอ้ห่างงมากเลย
นี่คือมีเหตุการณ์หนึงก็คือ เหมือนแบบไปรับเพื่อนเนาะเพื่อนโดนโรงเรียนย่านบางกะปิเป็นมัธยมอ่ะ
ใช่ไปรับเพื่อนแต่ว่า แต่ถามว่าไปได้อะไรเขาไปปิดอะไรไม่ได้อะไรก็คือไปรับเพื่อนเรากลับ
บอก ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนไปรับเพื่อนเฉยๆใช่
รับเพื่อนเรากลับ คือว่าโรงเรียนเราไปไหนก็โดนนะสบที่บุรีเพนนะ
อืม เห็นเสื้อพละสีเขียวนี่เด่นเลยอ่ะ
ใช่ เราพื้นที่ของเราก็มีแค่เนี่ยเท่นนี้แหละมีนบุรีรามอินทราสวนสยาม
ใช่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 
ที่พวกเราดูแลอยู่ถิ่นเรานะ
ใช่ ด้วยความที่โรงเรียนของเราคนเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่เยอะสบนี่
3,000 กว่าคน
สดเด็กเด็กเอาแค่เด็กปิดปีทั้งนั้นอ่ะ
<laughs> อืม
เลยปิดปีอ่ะ
ยุคนั้นคนแถวมีนบุรีต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญ
ต้องรู้ ใช่
เป็นยังไงช่วงนั้น นะบังนะ
ใช่ใช่สนุกสนุกเพราะนั่นแหละ
อืมอันนี้ ก็เป็นแค่เรื่องเล่ามัธยมนะครับก็เหมือนพูดกันให้สนุกเฉย
ใช่ใช่ตอน เรียนสนุก
ๆแล้วขอเข้าเรื่องเลยนะครับหลังจากที่บังซุป ออกจากสบแล้วเรียนกศน แล้วมันมีเหตุการณ์อะไรครับที่ทำให้บังซุปถึง ต้องมาเข้าที่เทคโนโลยีหรือว่าบังอยากไปที่อื่นด้วยหรือเปล่าครับพอ
ไม่นะตอนนั้นนะคือคิดอย่างเดียวว่า เอาจริงๆเลยนะตอนนั้นคือหากเหตุคือ ความรักพัง
ครับ
ความรักผมพัง
อืม ก็ความรักจากคนที่เรียนบางกะปิใช่ไหมครับอ๋อ
ความรักผมพังแล้วก็คือ ไปมี แฟนเราที่เราความรักของเราเนี่ยไปมีแฟนไปเป็นเด็กช่างเราก็ไม่รู้ว่าเขาไอ้เหี้ยแอบชอบมันตอนไหนประมาณนี้ไอ้เหี้ยแล้วเราแม่งแล้วช่วงนั้นชีวิตเราดาวแล้ว
อ่าอ่าอ่า อ๋อ อืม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  ดาวนี่คือไม่ได้เรียนหนังสือ
แม่งลงละชีวิตแม่งตกต่ำแล้วคือเรียนหนังสือไม่เรียนแล้วกศนก็ไม่เรียนออก
อ๋อ ครับครับ อืม
กูจะทำไงดีวะ เพราะว่าจะทำไงเพื่อให้เจอกับ แฟนของ แฟนของแฟนเราอีกทีนึงอ่ะแฟนใหม่ของแฟนใหม่ของเราอีกทีนึงอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อครับครับ
คือว่าคิดเลย กูต้องเรียนช่างถ้ามึงชอบเด็กช่างกูจะเรียนช่าง
อืม อืมอืมอืมอ่าโอเค
อ่ะ ตัดสินใจเลย
ครับครับ
ตัดสินใจก็ไปเรียนช่างจะไปเรียนช่างสมัครช่างแหละ
ครับ
บอกแม่แล้วแม่ ผมอยากเรียนสายอาชีวะมั่งอ่ะ
ครับ
ไม่อยากเรียนสามัญละ
ครับครับครับ
อ่ะเพิ่งก็ลองไปสมัครดู
ครับ
จริงๆแล้วก็คิดแต่ตอนแรกเลยจะไปเรียนมินโป
อ๋ออ่ะสามวาใช่ไหมครับอ่า
สามวามินโปสามวา พอเข้าไปดูโรงเรียนแล้วแบบแล้วมีเพื่อนเราอยู่พอเพื่อนเราปวส
ครับ ครับครับครับอ๋อ
รุ่นพี่เรานะปวสบอกมึงมาสมัครเลยมินโปเดี๋ยวกูดูแลมึงเอง
ครับครับ ครับครับ
พอจะไปสมัครปุ๊บรุ่นพี่เราอ่ะเพื่อนเราอ่ะ
อืมอืมอืม
ที่บอกจะดูแลเรานะ
ครับ
บอกว่าโดนรถชน
ประสบอุบัติเหตุใช่ไหมครับอ๋อ
อุบัติเหตุโดนรถชน เฮ้ย แล้วเขาจะดูแลกูวะตอนนั้นเราเรียนช่างแล้วกูจะเราไม่เคยไปสายนี้ไงเราไม่รู้
อ่า แล้วบังได้เข้าโรงเรียนไปสมัครเรียนครับอ๋อยังไปถึงพูดกันก่อนอ๋อ
ยัง โทรแค่โทรถามอ่ะ ผมจะไปสมัครแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้บี้อ่ะรถชนนะ
อ๋อครับพี่
แล้วก็อุบัติเหตุนะรถชน
ครับ
เราก็เลยสนใจไม่ ไปเลยพินโป
อืม อืม
ไอ้สมไว้ลูกศิษย์แม่งเยอะเอตาตรงเอตาสิงก็อยู่ที่นั่นใช่ไหม
อ๋อใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหม อย่างไรรุ่นพี่เราก็อยู่ใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
เราก็ไปดุสิตเลย
คือบางที่จะไปเรียนอาชีวะเนี่ยคือเพื่อที่จะได้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับแฟนใหม่
ใช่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 
ใช่ไหมครับ แฟนใหม่ของแฟนบางซุปอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
โรงเรียนอะไรก็ได้ที่อยู่ตรงข้ามเขาอ๋อ
เรียนอะไรให้เป็นคู่อริกับเขาแหละ ให้เป็นอริกับเขาอ่ะแค่ความรักตอนนั้นความคิดเด็กอ่ะคือแม่งเจ็บอ่ะ
โหนี่เอ้ยความรักเอ้ย ครับครับ
มันเจ็บอ่ะมันโดนอย่างนี้มันเจ็บไงก็เลยแบบ ไป ดุสิตเลยคนเดียวอย่างน้อยสบก็ต้องมีวะ
อืม อืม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 
เราต้องแบบสบต้องรู้จักเราบ้างแหละ
อืมอืมอืม
พอก็ไปสมัคร ปึ๊บเขียนขอไปสมัครเลยไปคนเดียวโดนๆเลยนะคนเดียวปึ๊บเขียนไปสมัคร
ครับครับ
เรานึกว่าต้องสอบต้องอะไรด้วยใช่ไหมเราไม่รู้เลยไม่เคยรู้เลยว่าสายสามัญไอ้สายอาชีวะเป็นอย่างนี้
อืม อ่า
แค่เขียนไปสมัครมึงก็ติดแล้วเหรอ ประมาณเนี้ยหาไปสมัคร500ถ้าไปสมัคร500อ่ะมึงเขียนปุ๊บเฮ้ยมึงให้เป็นนักเรียนเหรอ
อืม
แค่นั้นอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงเลยใช่ไหมบ้าง
เรื่องจริงเลยคือว่าแล้วเราก็บอกแม่ ประถมนิเทศวันนี้ประถมนิเทศวันนี้เมื่อเขาให้ไปมาว่าเราต้องประถมนิเทศวันนี้วันนี้วันนี้
อืม ครับครับ
โรงเรียนเปิดเทอมวันนี้วันนี้เราก็มาเรียนวันนี้นะ
อ่า
ปุ๊บค่าเทอม5,500นะ
อื
ใช่ไหมโอ้ยอีกที5,500กูจะเอาที่ไหนส่งมาเนี่ย
ม
ตัดสินใจเลยก็บอกแม่แม่ หนูสอบติด ดุสิตนะ
นี่สอบติดด้วยแล้วมั้ง
บอกว่าสอบติดแต่จริงๆแล้วไม่ได้สอบที่อะไรหรอกก็คือว่า ไปสมัครแล้วก็ได้เป็นเลยได้สมัครแล้วได้เป็นนักเรียนเลยใช่ไหม
อ๋อ
ปึ๊บไปสมัครบอกแม่ว่ามาดูโรงเรียนดูอะไรเรียบร้อยโอ้ยนี่โรงเรียนเหรอมึงนี่โรงเรียนเหรอดุสิตประมาณเนี้ยนะนี่โรงเรียนเหรอ
ครับครับ อืม อ้าวแล้วบังผมถามหน่อยว่าบังไม่รู้จักพวกอาชีวะแล้วบังเข้าไปในโรงเรียนถูกได้ไงอะบังแบบว่าโรงเรียน
คือว่าเราไปตามแผนที่มันมีโปรชัว
อ๋อ
ของ เทคโนโลยีดุสิตอะ
อ่าอ่าทุกโรงเรียนก็มีแหละนะบังนะเออใช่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 
ทุกโรงเรียนเขาจะมีโปรชัวแจกหมดใช่ไหม เราเข้าไปตามทางนะซอยเปรมใช่ป่ะเราก็ไปดูเฮ้ยเข้าสู่โต๊ะนุกเลี้ยวนี้เอ้ย
อืมอืม อืมอืม อ๋อ
นี่โรงเรียนเหรอเนี่ยเข้าไปเขาใช่เอาไงแต่ตอนนั้นเราคิดแล้วว่าเอาไงก็ได้คือว่า ให้โรงเรียนตรงข้ามกับ
อ่า
อริของ
แฟนแฟนใหม่
แบบไม่ใช่อริหรอกคือว่าตรงข้ามกับแฟนใหม่ของแฟนเราอะไรประมาณนี้ดูแลความคิดเด็กๆกันนะอย่าไปคิดอะไรมากก็คือ
อ่าอ่า อืม
ความคิดตอนนั้นมันเด็ก
ครับครับครับ
17 18ใช่ป่ะ
ครับ
คิดอะไรไม่ได้หรอกคิดโตนี้ไม่ได้แล้วตอนนั้นเราลองถามไปว่าใครเกิดยุคนั้นก็มันต้องคิดอย่างนี้ไอ้ที่คนที่เรารักที่สุดเราไปโดนอย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ อืม
เป็นอย่างนี้เราก็ต้องคิดอย่างนี้ก็เลยเรียนดุสิตได้
อ่าแล้วน้องขอถามหน่อยนะบางตอนที่บางเรียนตรงกับรุ่นอะไรครับดุสิต
ผมเรียนรุ่น17
รุ่น17
รุ่น17
รุ่น17ดาวดังเยอะอยู่นะครับ
โอ้ดาวดังเยอะเยอะมาก
<laughs> เยอะเยอะ
เพราะยุคนั้นน่ะกล้องอ่ะมันยังไม่มีขนาดนี้
อ๋อครับครับ
ยุคนั้นคือว่ารีรันปันแทงเนี่ยถามหน่อยว่าไม่มีหรอกมาโดนกล้องจับอ่ะ
อืม อืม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  อืมอืมอืม
ลอยนวลไม่รู้กี่คน
แล้วตำรวจก็ไม่ตามเรื่องเลยนะบางนะ
ไม่ตามไม่อะไรเลยคือว่ามึงตีก็ตีไปเลยมึงอย่าพลาด
อืม ใช่ ใช่ใช่
ตำรวจว่ามึงอย่าพลาดเข้าแข่งกูแล้วกันประมาณเนี้ยตำรวจมันก็คงคิดอย่างนี้
อืมอืม อ่าแล้วพอบังสมัครที่เทคโนโลยีโรงเรียนมีแจกอะไรไหมครับแบบว่าเสื้อช็อปเข็ม
ไม่นะไม่
ไม่มีเลยเหรอครับ
คืออะไรของพวกนี้จะไม่มีเลย
อ๋อ
คือว่า ยุคนั้นนะผมบอกได้เลยว่าต้องรับถึงจะขัง
อืม
ไม่มีหรอกมาตัดช็อปตัด
อืมอืม
เองสมัยเนี้ยไม่มีสมัยนั้นนะ
อืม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 
ยุคนั้นช็อปที่ผมใส่ก็คือว่า ไม่ได้ตัดนะรับมา
ครับ
คือว่าเราสมมุติเราอยากได้อะไรเราต้องรับ
อืมอืมอืมครับ
ทนให้ไหวคือว่ารุ่นพี่เขาชอบมึงเนี้ย แล้ว มึงต้องรับเขาขอกฎระเบียบว่าอยากได้ช็อปอยากได้ช็อปตัวนี้
อืมอืม
มึงทำตามอะไรนี้ทำตามนี้ทำตามที่สั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถ้า
ถึงจะได้เพราะแต่มันขังอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขังจริง
อืม อืมเพราะว่าช็อปตัวนี้ผมไม่ค่อยเห็นเลยนะครับน้อยน้อยมาก
ใช่ใช่สีฟ้าสีฟ้า
น้อยมาก
น้อยมากน้อยมากเพราะว่าส่วนมันจะเป็นสีน้ำเล
อ่าใช่ที่เห็นใช่ครับใช่
ใช่ไหมช็อปของเรียนเลย ตัวนี้ก็ของรับมาของเหยินบุรพาตัวนี้แหละเขาผมดูแลเขาอะ
อ๋อ พี่เหยินบุรพาใช่ไหมครับ
เขาใช่เขาโดนยิงเขาโดนยิงอย่างเงี้ยเราก็ไปเฝ้าเขาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ได้ลูกนี้มา
อืม
ได้ลูกแบบเฝ้ารุ่นพี่ดูแลรุ่นพี่เขาโทรมาเฮ้ยมาหาหน่อยเราก็ไปหาดูแลหน่อย
อ่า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  ครับครับอืมแล้วพอบัง ไปสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วบังกลับมาบ้านพาแม่ไปประถมนิเทศเรียบร้อยใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ
แล้ว
ไปดูโรงเรียนอะไรเรียบร้อยหมด
บัง อ่า แล้ววันแรกที่บังไปโรงเรียนเนี้ยบังโดยสารยังไงครับหรือว่าไปกับสาย
ไป มอไซค์ไม่มีเราไม่รู้หรอกเรานักเรียนใหม่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ถึงบอกว่าเราไม่รู้หรอกว่าระบบเขาเป็นยังไงสายช่างเพราะเราหลายสามัญมา
ครับครับครับ อืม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 
สายสามัญมาตั้งแต่ม.1 ยันม.5 เนี่ยถามหน่อยว่าเราจะไปรู้ได้ไงสายระบบช่างเป็นยังไง
ครับ อืมอืมอืม
คือขับมอเตอร์ไซค์ไปเรียนรุ่นพี่เขาจะยกมือไหว้กันเรายังไม่รู้เลย
<laughs> หมายถึงว่ารุ่นพี่บังก็ไม่รู้นะ
บางก็ไม่รู้บางก็เข้าเรียนบางเลิกเรียนบางก็กลับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านกลับบ้านเช้าพอเย็นภาคค่ำเราเรียนภาคค่ำนะพอตกเย็นแล้วก็มาเรียนจนรุ่นพี่เขาสังเกตเราละเอ้ย
อื ม ครับครับ
บ้านอยู่ไหนอะเช็คเราอะเช็คเราละรุ่นพี่เช็คเราละ
อ่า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 
เขาอะเช็คเราอะเพราะเขารัก
ครับครับ
เขาไม่ได้ว่าเขาอะไรนะเขาเช็คเขาดูนะรุ่นพี่เขาดูนะว่ามึงอะ
อืมอืมอืม
มาเรียนเนี่ยบ้านอยู่ไหนแล้วทำไมไม่ขับมอเตอร์ไซค์มาคนเดียวเขากลัวความปลอดภัยเรา
อ่าอ่า อ่า
เป็นห่วงความปลอดภัยเรารุ่นพี่อะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
เราตอนนั้นเราไม่รู้หรอกไม่เข้าใจหรอกคือว่าเขาเช็คเอาบ้านผมอยู่เนี่ยเสรีไทยเนี่ย
อืม
แล้วมาไงมามอเตอร์ไซค์แล้วไม่รวมสายไม่รวมอะไรหรอเพราะถ้ามีเรื่องเนี่ย
ครับ ครับครับ
คือว่าตายฟรีนะอะไรประมาณเนี้ยนะตายฟรีตายคนเดียวนะ
ครับครับ อ่าอ่า หมายถึงรุ่นพี่เขาเป็นห่วงใช่ไหมครับอืม
เขาเป็นห่วงเรา แล้วอย่างนี้ผมต้องทำไงพี่
ครับ
เราถามว่าต้องทำไงพี่ ถ้ามึงอยู่เสรีไทยใช่ไหมมึงนั่งรถเมล์อะไร27มึงนั่งที่27ลงตลาดมินใช่ไหม
อืม
ตลาดมินเสร็จแล้วมึงก็มานั่งเพราะว่าสาย26มีนบุรีเนี่ย มันก็จะขึ้นที่อู่
ครับ
มาลงมาที่อู่
อืมอืม
แล้วเพื่อจะนั่งรถไปลงแฟชั่น
ครับ
ใช่ไหม
ครับครับครับ
แต่เวลาเขาจะบอกเวลาเลยเวลานี้4 โมง
อืม
มารวมตรงนี้4 โมง4 โมงขึ้นรถออก4 โมงขึ้นรถออกจากอู่นะอู่มีนบุรีนะ
อืม อืม ครับ
แล้วเราก็นั่งรถไปลงที่แฟร์แล้ว5 โมงแล้วก็เข้าเรียนถูกไหม
อืม อืม
ระบบเขาจะเข้าเล่าแบบโอเคครับพี่ต่อไปนี้ผมก็จะได้ รวมสายกับพี่แล้วกัน
อืม อ๋อนี่คือจุดเริ่มต้นของบางเริ่มรู้แล้ว
เริ่มรู้ละ
เริ่มรู้แล้วว่าเขารวมกันตอน
ใช่ใช่จางไม่เคยยกมือไหว้รุ่น
ระยะระยะเวลานานไหมครับจากที่บางขับ
โอ้ย
ไปโรงเรียนมอไซค์อ่ะ
นานนะเดือนเป็นเดือนกว่านะเดือนเขาจับเลยเรานะเขาจับเลยดูเรานะ
นะ โอ้โห เออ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 
คือว่า ไอ้เขาดูแล้วเราก็โดนเช็ค
เอ้ยนี่
คนไอ้นี่มันโดดเดี่ยวอะไรประมาณเนี้ยบินเดี่ยวประมาณเนี้ย
ไม่แบบว่าอ่า อ่าอ่า แล้วก็แบบเจอรุ่นพี่ไม่ไหว้ด้วยไม่ทำความเคารพ
ไม่ไหว้เลยไม่ไหว้คือเราคิดว่ากูอายุเยอะกว่ามึงอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่อ๋อเพราะว่าบางใช่
กูว่ามันไม่ได้จบม.3แล้วมาเข้า
เออใช่ใช่ใช่
คือบาง ออกจากม.5
อืมอืม
ไม่ได้ขึ้นม.6
ครับ
เราอายุเราดูแล้วดูหน้ากูอายุเยอะกว่ามึงอยู่แล้วทำไมกูต้องยกมือไหว้มึง
อ่า อ่าอันนี้คือณตอนนั้น
ในความคิดของเราตอนนั้นใช่กู
ณตอนนั้น เพราะว่าระบบมัธยมมันไม่มีไหว้ใช่
มันไม่มีระบบใช่แล้วระบบนี้มันมีแบบว่าไง
อืมอืม
ใช่ไหมเราก็แบบเฮ้ย ทำไมต้องเขาก็สอนเราปลูกฝังเรามาปุ๊บเป็นอย่างนี้อย่างนี้เวลารับน้องเวลาเรากินเหล้าเลิกเรียนกินเหล้ารวมสายเงี้ยเราก็บอกเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ
ครับ ครับ อืม
พอเราเป็นรุ่นพี่แล้วเราจะรู้เลย
อืม
เราเป็นรุ่นพี่ปุ๊บโอ้ยเฮียเด็กรุ่นน้องเลยพวกอายุพวกแซมแม่ง
อืม อ่าอ่า
เอ้ยเด็กสอบบ้องมาเลยนะที่จบมาเรียนดุสิตนะ
อืมอืม อ๋อมาเรียนรุ่น18รุ่นน้องบาง
มาเรียนรุ่น18อ่ะมาเรียนรุ่น18อ่ะ
อืม รุ่น18นี่หน้าตาดีทั้งนั้นเลยนะ
โอ้ยหล่อสายบินหล่อมาก
<laughs> หน้าตาดี
แต่ละคนหล่อ
อืม
เราก็เอ้ย ไม่พอยกมือไหว้เราเฮ้ยคนอื่นแม่งดูภูมิฐานอ่ะมันดูแบบมีทรงขึ้นมานะเฮ้ยเราเข้าใจเลยเข้าใจความคิดรุ่นพี่ตอนนั้นเลยนะ
อืม อ่าอ่า อืม อืมอืม
แต่ตอนนั้นเราก็เริ่มเคารพเริ่มทำตามระบบเขาละ
อืม
คือว่าเก็บเงินสาย วันละ5 บาท5 บาท5 บาทเผื่อมี
ครับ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 
เรื่องอะไรเข้าใจป่ะ แบบสมมติว่าโดนฟัน
อ่าอ่า
มึงไม่ไปเดือดร้อนที่บ้านเลยเอาเงินสายแล้วเนี่ย
อื มอันนี้คือตอนบางปีหนึ่งใช่ไหมครับเริ่มอยู่ในสายแล้วอืม
ไป ใช่ปีหนึ่งใช่ใช่เข้าในสายแล้ว
อ่าแล้วบางขึ้นรถเมล์ไปตลาดมินหรือว่าบางขับมอเตอร์ไซค์ไปตลาดมิน
คือรถเมล์ตอนนั้นเราเริ่มล้างครับรุ่นพี่เช็คเสร็จบางก็จะขึ้นรถเมล์ละถามว่าเสียวไหมคนเดียวเสียวนะ
รอรถเมล์เลยครับ อ๋อ อ่าอ่า
ตอนนั้นแต่ปีหนึ่งยังห้ามใส่เสื้อสกรีนห้ามใส่เสื้อช็อปให้ใส่ชุดธรรมดาเสื้อเชิ้ตธรรมดาห้ามใส่เลยจนกว่าจะขึ้นปี 2จนกว่าจะรับน้องใหญ่
เสื้อเชิ้ต ใส่เชิ้ตได้อย่างเดียวใช่ไหมครับ อ่าอ่า
รับน้องเมื่อไหร่ได้เสื้อสกรีนเมื่อไหร่มึงค่อยใส่เข้าใจป่ะ
อ้าวแล้วถ้าสมมตินะบางยกตัวอย่างผมเข้าปีหนึ่ง
แบบ
ผมใส่เสื้อสกรีนใส่แหวนใส่ช็อป
โดนเลยโดนเช็คเลยเพราะว่า
จริงเหรอครับ อืม
มันยังไม่เต็มตัวยังไม่รับน้องอ่ะ
อืมอืมต้องผ่านรับน้องใช่ไหมอืม
ผ่านรับน้องผ่านรับน้องก่อนเพราะว่าประมาณเทอม ปีหนึ่งเทอมสองจะรับกัน
อ่า อ่าอ่า
เพราะว่าเทอมแรกยังไม่อะไรเพราะว่าต้องให้ปฐมนิเทศให้เข้าฝักให้เข้าที่ก่อนใช่ป่ะ
อืม อืม
เพราะว่าพอปีหนึ่งเทอมสองจะมีจัดรับน้องใหญ่แต่ละสายนะแต่ละสายนะแล้วก็รับน้องใหญ่ด้วย
ครับ อ่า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  อืม
เพิ่มแต่ละสายก็จะมารับกันละว่าเฮ้ย ช็อปยังใส่ไม่ได้นะพวกเสื้อสกรีนถึงมึงมีอ่ะจริงแต่ว่าก็ยังห้ามใส่แหวนหรือมึงมีก็ห้ามใส่เพราะต้องรับน้องให้เต็มตัวก่อน
ครับ อืม อืมอืม อืมอืม อืม ถ้าสมมติโดนถ้าเราใส่โดนซ่อมเตะต่อยอะไรอย่างงี้ป่ะบางหรือว่าแค่พูดเฉยๆว่าอ๋อ
แค่พูดไม่มีแค่รุ่นพี่จะรักน้องจะไม่ทำจะไม่เขาไม่อยากทำรุ่นน้องหรอก
อืม เพราะว่าคนนอกมองอ่ะเทคโนโลยีคือเถื่อนนะครับ
ใช่ใช่เขามองเถื่อน
แบบเถื่อนเถื่อนต้องมีแน่นอนเลยแต่ไม่มี
ไม่มีหรอกเต็มที่ซ่อมให้วิดพื้นลุกนั่ง
รุ่นพี่รุ่นพี่รักรุ่นน้องมาก อ๋อ
ธรรมดานะ
ครับครับ
จะไม่มีเรามาแตะตัวไม่มีหรอกโรงเรียนเดียวกันจะไม่มีมาแตะตัวกัน
อืม เพราะว่าคนนอกมองก็ต้องคิดอย่างนั้นแล้วบาง
ใช่เขาคิดว่าไอ้เหี้ยโดนตบแน่อะไรประมาณนี้แต่จริงไม่นะ
เออ
ไม่เอาไปลุกนั่งแต่พาอายอ่ะพาอายหน่อย
อืม
ลุกนั่งหน้าแฟชั่นลุกนั่งหน้าป้ายรถเมล์ประมาณเนี้ยมันอาย
อ๋อ อ่า
มันไม่มีหรอกว่าเจ็บตัว
อืมเออเพราะว่าเออคนนอกมองมันเหมือนแบบโหดเถื่อนแน่นอนต้องมีแน่นอนตบหัวเตะเออไม่มี
ประมาณนั้น ใช่ ใช่เพราะโรงเรียนนี้เท่นะถามว่าเท่นะในย่านรามอินทราคือว่ากอง
อืมอืม
ผมยาวเฮฟวี่อ่ะถามหน่อยว่ายุคนั้นคือว่าดุสิตนั่งใครโรงเรียนไหนทำได้อย่างเงี้ย
ใช่ น้อยมากครับน้อยไม่มีด้วยมั้ง
ผมยาวใส่ชุดฟรีเตฟรีเดย์เงี้ย
อ่าใช่ใช่
ถามหน่อยว่ามีที่ไหนไม่มี
คนย่านมินบุรีจะรู้กัน
รู
ว่าเทคโน้โลยี
ใช่
ฟรีสไตล์ขนาดไหน <laughs> ฟรีสไตล์มาก
<laughs> ฟรีตายมาก
อืม
ฟรีตายมากจริง
แล้วพอ เข้าเรื่องต่อก็คือบังขึ้นรถเมล์ตรงหน้าบ้านหน้าปากซอยบ้านใช่ไหมครับ
ฮะ
ประมาณกี่โมงครับเราไปรวมที่ตลาดมิน
บางต้องออกจากบ้านประมาณ3:30ประจำ3:30เนี่ย3:45มาถึงวัดรถเมล์ก็3:00 3:40 45เนี่ยรอรถเมล์เขียวตอนนั้นเป็นรถเมล์เขียวอยู่
อ่าอ่า ครับครับ อ่า สาย27
สาย27
อืม
เราจะขึ้นรถเมล์
ครับ
เจอนะ
อืม
เจอเราเจอย่านบางกะปิ
ย่านไหนครับอาชีวะย่านไหน อ๋อ
เพราะเส้นหลักตอนนั้นเราเจออยู่แล้วเราต้องเจออยู่แล้วเพราะว่า
อืมอืม
ฝั่งตรงข้ามบ้านเราก็คือสุเหร่าแดง
อืม
มันก็ ศูนย์รวมเขาอยู่แล้วไอ้ฝั่งบ้านเราก็มีแค่เราอ่ะไอ้ซอยบ้านเราก็ทั้งนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
อาชีวะย่านบางกะปิทั้งนั้นอ่ะในตอนแต่เราอ่ะฉีกออกมา
อืมอืม อืม
ตั้งแต่มัธยมละเพราะว่ามัธยมย่านนั้นอ่ะ
อ่า
บางกะปิสุขุม
ครับครับครับ
คลองกลุ่ม
อ่า
เราไม่ไปเรียน
อืม
เรามาเรียนสบ
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
พอนี่เราฉีกอีกเราฉีกมันรู้สึกอยู่คนเดียวอีก
อ่า อืม
เราก็ต้องเจออยู่แล้ว
อืม
เจอเส้นนั้นเราเจออยู่แล้วแหละว่า เรารู้แล้วเราสภาพอยู่แล้วว่าเราต้องเจอกับ อาชีวะและไอ้ย่านนี้อยู่แล้ว
เพราะไม่หรอกเพราะว่าบังอ่ะเจาะจงอยู่แล้วครับ
ใช่ <laughs> จอชงเนี่ยเราก็ต้องเจอเราต้องเจออยู่แล้ว
<laughs> เพราะบังเจาะจง อ่า
เจอแต่เราก็ เขาก็ไม่อะไรกับเรานะ
เอาจริงเหรอครับคือเขารู้อยู่แล้วแหละ
เขาก็ไม่อะไรกับเรา เขารู้แล้วว่าเราเรียนดุสิต
อ่าอ่า
เขารู้แล้วเราก็ยืนตรงป้ายรถเมล์
อ่าอ่า
เวลายืนป้ายรถเมล์เนี่ยบางจะยืนอยู่ตรงข้างตู้โทรศัพท์
อ่า
มันไม่ได้ยืนกลางป้ายหรอกไปเห็นโดนยิงมาปังปังปังมาแม่งไม่มีอะไรบังเลย
อ่าอ่า ผมว่าเป็นทุกโรงเรียนครับต้องแอบหน่อยมีเกาะกำบังหน่อย
ใช่ต้องมีบังเกอร์มีบังเกอร์บังหน่อย
นะบังนะอืม
ไม่ใช่ไปยืนหรูหรายืนกลางอย่างนี้หงายท้องหงายท้องทุกคนอ่ะ
ล่วงเลย
เราต้องหมกหน่อยหมกหน่อยแต่เขาก็รู้เขาเห็นเรา
อืม
เขาก็ไม่อะไรเขาก็ข้ามฝั่งไป
ครับครับ
เราก็อ่ะโอเคไม่ตอนนั้นเราก็ ตอนนั้นเริ่มปีสองละ ที่เจอเริ่มปีสองละเริ่มปีสองละเริ่มเจอละ
อืม อ๋อ
เพราะแต่ตอนนั้นเราก็เริ่มมีตัวละ
อืม
มีตัวแต่ไม่หรูหราเลยนะ
ตอนนั้นบางพกตัวเริ่มประมาณปีหนึ่งหรือปีสองครับ
ปีสองเพราะว่าโอ้ยปีหนึ่งมาพกอะไรปีหนึ่งมีมีดปลายแหลมตาแรกอย่างเดียว
ปีสองเลยเหรอปีหนึ่ง ยังไม่เท่าไหร่ อืมอ้าวแล้วสมมุติว่า
พกไว้
รุ่นเราไม่ได้พกของรุ่นพี่ว่าไหมครับ
ว่าเลย
ว่าเลยเหรอ่ะ
ไม่ได้เลยโดนซ่อมอีก
โดนซ่อมด้วย
คือว่ามีดอันหนึ่งมีดอะไรก็ได้จะมีดอะไรก็ได้ขอให้มึงพกมา
ครับครับครับ
จะมีดจะสมูจะไดยงไดยาที่มึงพกมาเถอะเขาจะไม่ว่ามึงเลยเพราะว่า
อ่า อ่า อ่าเพราะอะไรครับทำไมถึงต้องพกของเป็นภาระเพื่อน
คือไม่ใช่เพราะไม่ใช่เป็นภาระเพิ่มคือ ไอ้มีดตัวเนี้ย
<laughs> อืม
เวลาเรามีเรื่อง
อืม
หรือเราโดนกลับบ้านคนเดียวเนี่ย
ครับครับ
มันช่วยเราได้นะ
อืม
อย่างน้อยเต็มที่เราโดนเนี่ยเราโดนอยู่แล้วหกเจ็ดคนนะรุมเราอยู่แล้วสมมติถ้าโดนสมมติถ้าโดนอ่ะเขาเข้ามาหกเจ็ดคนเนี่ยเราหนึ่งคนอ่ะเต็มที่เราต้องได้สักทีนึงไง
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม ครับ อ่า
ที่เหลือเราก็โดนเขา
อืมอืม
ใช่ป่ะป้องกันตัว
คือมันต้องอย่างนั้นใช่ไหมครับ
มันต้องป้องกันตัวเราโดนอยู่แล้ว แต่ว่าจะโดนมากโดนน้อยแต่ว่าเรามีอ่ะ
ครับ อ่า
อย่างน้อยเราก็มั่วซั่วได้อ่ะ
คืออย่างน้อยอ่ะยังให้เขาชะงักหน่อย
ใช่เฮ้ยไอ้ที่มันก็มีไม่ใช่ว่ามันไม่มี
ดีกว่า ดีกว่าเขามาเลย
มันไม่คิดว่าไม่มีเหี้ยอะไรก็เละเลยหลุดเลย
<laughs> อ่า อ่ะ เรายกตัวอย่างสักเหตุการณ์หนึ่งอย่างที่บางรอตรงรถเมล์แล้วอาชีวะย่านบางกะปิเขานั่งรถผ่านนี่เขาตะโกนด่าหรือว่ายังไงครับ
ไม่นะไม่จะโกรธเขาลงไปเนี่ย
เอาลงแต่ไม่ได้ยุ่งกับบาง
เขาลงไปเนี่ยเพราะว่าบ้านเขาอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อ
เขาลงไปเนี่ยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วจะไอช่วงนั้นน่ะเขาจะมีครูนั่งมาด้วย
อ๋อ
ครูนั่งมาด้วยเพราะเขาภาคเช้านะ
ครับครับ
เราภาคค่ำ
อืมอืมอืม
เขาก็มองเขาส่งนักเรียนจนเขาข้ามฝั่งเขากันตอนนั้นน่ะช่วงนั้นเขา
อืม
เริ่มแก้ปัญหานักเรียนตีกันละมีนบุรีช่วงนั้นออกข่าวเยอะมาก
อืม อืมอืม
เริ่มแก้ปัญหานักเรียนตีกันแล้วเพราะว่าเขาจะแก้ให้มีผู้ช่วยให้ครูผู้ช่วยอ่ะ
ครับ
นำนักเรียนส่งตามบ้านตามป้ายต่างๆ
อืม
ไอเราก็ยืนรอรถเมล์
อืมอืมครับครับ
ไปกลับบ้านเราก็เจอ คือว่าเราหักขึ้นลำแล้วแหละตอนนั้นเราอีโบแล้วคือว่ามาได้มากูก็มีแค่ลูกเดียวเนี่ย
อ๋อ อืม
ใช่ไหมบอกว่าลูกหาซื้อยากมากช่วงนั้นน่ะ
ครับครับ
คือว่ามา
อีโบทหรูสุดเลยนะยุคนั้นอ่ะเออ
อีโบหรูสุดอยู่นะอีโบหรูสุดไม่มีหรอกมาหรูหรา
อืมแมกกาซีนอ่ะ
แบบเนี้ยไม่มีหรอกยุคนั้นน่ะหาพันกว่าบาทยังหายากเลยยุคนั้นน่ะ
<laughs> ครับครับ ครับ
เพิ่มก็ลอง ก็คือไม่มีอะไรนะเขาข้ามฝั่งเราก็ธรรมดาเราถือแล้วก็ถือยืนหมกไปเงี้ยนิ่งๆไปธรรมดาเนี่ยถ้าทำเงี้ยจับไว้จับตัวไว้ละ
อืม อืม อ่าอ่า ครับครับครับ
ถ้ามีอะไรเต็มที่เราก็ได้แล้วนัดนึงอ่ะ
ได้นัดเดียว
ที่เหลือก็โดนเขาอ่ะทุกครั้งอ่ะที่นึกในใจอย่างนี้ตลอด
ครับครับ
ไม่มีก็ไม่มีอะไรนะไม่โดนอะไรนะ
อ๋อ ก็คือพอเสร็จปุ๊บก็เลยนั่งรถเมล์เข้าตลาด คือเพื่อนพี่น้องเราอยู่ในตลาดอยู่แล้ว
อยู่ในตลาดละเพราะเราผ่านตลาดเนี่ย
อืม
เขาเรียกเข้าตลาดมาเนี่ยเพื่อนเรียนเนี่ย
อืมอืมยุคนั้นยุคนั้น
เราต้องเจอเทคโนละเทคโนเขาต้องรอกลับบ้านก่อน
อ๋ อ
เทคโนพวก131
อ่ะเส้นลมเกล้าเส้นลาดกระบัง
เส้นร่มเกล้าเส้นมินบุรีเนี่ยไอ้หนองจอกเนี่ยเขาต้องกลับต้องรอรถเขาจะมีครูผู้ช่วยอยู่ให้อยู่ตรง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม อืม
ย่านเพื่อนเรียนเลยห้ามเข้าไปในตลาดแล้วพอเราในตลาดอ่ะจะมีตำรวจดูแลของเราอยู่
อืมอืมอืม
ดูแลรู้สึกเฮ้ยพวกมึงกลับได้แล้วพวกมึงไปไหนได้แล้ว 4 โมงครึ่งคือต้องขึ้นหมดตำรวจจะไล่ขึ้นหมด
ครับ ครับ อืม อืมอืมอืม
เขาจะปล่อยไม่ให้ตรงกันเนี่ยเพราะว่าการตีกันในตลาดมินเพราะช่วงนั้นตีแรงมากตลาดมิน
ใช่ใช่ใช่ครับ
แรงมาก
พอรวมในตลาดมินประมาณกี่โมงครับถึงออก4:30
4 โมงครึ่งโรงเรียนบางออก
อ๋อ
เอาไล่เลยนะ3 โมงเนี่ยช่างอุดต้องมาละช่างอุดจะมีไม่เท่าไหร่พวก
อืม หัวหมากที่หัวหมากนะอืม
นิว ทั้งอุดเนี่ยมาละแต่เราก็ไม่อะไรเพราะเพื่อนกันอยู่แล้ว
อ่าอ่า
ปึ๊บมินโปต้องออกละ3 โมงเนี่ย
อืม
3 โมงมินโปออกมาแล้วใช่ไหมจากสามวาเพื่อนมันยืนหน้าเพื่อนเรียน
อ่าอ่า อืมอืม
พอ3 โมงครึ่งส่งอะไรหมด3 โมงครึ่งเนี่ยเทคโนโลยีจะเริ่มมาละ 11358เนี่ย
อืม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 
11358เนี่ยต้องมาแล้วลงตลาดมิน
ครับ
เพื่อเข้าตลาดมินหน้าเพื่อนเรียนเพื่อไปยืน รอพวก144 131กลับบ้านเพราะยุคนั้นจะเป็นรถ144 131เริ่มรู้สึกก็จะอยู่ข้างในละ
ครับ ครับ
รอไปเรียนภาคค่ำจะเป็นอย่างนี้หมดเขาแก้ปัญหาถามว่าแก้ได้ดีมันดีนะการพวกเข้าไปอยู่
อืม
ตีกันข้างในตลาดในอู่อย่างเงี้ยเมื่อก่อนถ้าไม่มีอย่างงี้คือว่าตีกันประจำ
ครับ อืม
เขาแก้ได้ดีแหละถามว่าแก้ดีแต่ว่า
ก็มันยังมีเล็ดลอดมายั่วยุอยู่นะ
มีพวกมายั่วยุมีแบบเดินเข้ามาแบบเล่นเอาเบ้าเล่นเบ้าเล่นเบ้าไอสัตว์เล่นเบ้าออกมาดิออกมาดิอย่างเงี้ยมาแย่อย่างเงี้ย
<laughs> อ่าอ่า อ่า อืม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 
แต่เราไปเนี่ยแล้ว4 โมงแล้วก็ต้องไปแล้วเราต้องไปแล้วเราก็ต้องออก
อืม
จะไปเจออีกทีก็ไปเล่น กับโรงเรียนหนึ่งเนี่ยย่านสามวาเนี่ย
อ่าอ่า
หน้าจตุพร
พิซซ่า อ่า
หน้าจตุพรหน้าพรสุภเนศเนี่ยคือว่าเขารู้อยู่แล้วแหละเพราะพวกเขาจะอยู่นั้นกัน
อ๋ อ อืมอืมอืม
ก็มาแย่แล้ววิ่งมาแย่เอาว่าลงไปดิลงไปดิลงไปดิอะไรเงี้ย
อันนี้คือภาคข้ามของเขานะครับภาคข้ามของเขาอ๋อ
เรา ไม่รู้ภาคค่ำหรือภาคเช้าแต่เสื้อขาวแหละแต่เรารู้แต่เราภาคค่ำ
อืมอืมอืม
ลงปึ้งลงไปก็เล่นเกาะกลางถนนตรงหน้าจตุพรน่ะตรงสุภเนศแหละ
อืม ครับ อ่าอ่า
ผมก็รถเมล์พิซซ่านั่นแหละ
อ่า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 
มันก็ข้ามมาก็เล่นเล่นจนตำรวจเริ่มมาละไอ้ที่หนีไม่ทันมีคนหนีไม่ทันก็เลยโดนมันก็เลยโดนเรา
อืม โดนโดน
แรงแรงมากยอมรับเลยเพื่อนรักเลยคนนั้นน่ะแต่งานศพมันยิ่งใหญ่นะปิดโรงเรียนไปกันเลยนะที่อยุธยาไปงานศพมันอ่ะคือของช็อปเฉิบใส่ลงหมดเฮ้ยพี่เอามาให้แล้วนะแต่ชอบ
อืม
งานหนึ่ง เจ็ดสีเป็นท่านพระรามสองชอบมากเลยตอนนั้นเอาห้องเราห้องเดียวแต่ว่าไปไม่เยอะ
อืม เอา จริงเหรอ
แค่มีแค่เอาตอนนั้นมีแค่คิงคอบบ้า3 นัด แล้วก็22ซุปเปอร์กระบอกเดียว
ครับ
พาราดอกมาว่ะเลโทสเปกมาว่ะ ไปลองของฝั่งพระรามสองอะไรเด้
อ๋อ
ใส่เสื้อกีนกันไป
ครับ
6-7 คนมารถตู้ไป โอ้โหเฮียราชสิทธิ์พกทแม่งเต็มลานจอดรถเลยอ่ะ
คุณผู้ชมดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องเรื่องเล่ายุค2000ด้วยนะครับ